จีโน่
Happy
Birthday to you Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ไอ้น้อง
Happy birthday Happy
เฮ้ย
อธิษฐานก่อน บอกให้จีโน่เรียนเก่งๆนะ เป็นเด็กดีนะ
อธิษฐานก่อน
อธิ
เป็นเด็กดีนะ
อ่าเรียนหนังสือเก่งๆนะ
เรียนเก่งๆนะ เฮ้ย
โอ้ย
อธิษฐานก่อน
เบาๆ
อธิษฐาน
Birthday to you
อ่า
Happy birthday to you
โอเค
กล้องเป็นเพนแบบพี่ดูกล้องดิ
เอาเปาทีเนี้ยอ่ะเป่า
ป้าโคตรแตกอ่ะ
เอาเปา เป่าให้ดับดิ
เฮ้ยเค้ก เฮ้ย
เดี๋ยวโดมถ่ายไปก่อนนะ
อ้าวเป่าให้ดับ
ได้พี่ได้
โทรศัพท์พี่มัน
สิ
อ้าวแล้วเค้กก็กินเลยเฮ้ย
เอ๊
เดี๋ยวถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน
โอ้โห
กินเลย
กินคนเดียวเลย
กินเลย
กินคนเดียวเลย
กินคนเดียวเลย
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งกินนะ เดี๋ยวมีของขวัญด้วย
ของขวัญใครนู่น
นี่นะ
โอ้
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 เออ
โอ
แกะของข้วัญดิ
มีของขวัญด้วย
โอ้
โอ
โห
แกะหน่อยแกะหน่อย
้
โอ้ยแกะหน่อยแกะ
เก๋หน่อยเก๋หน่อย
เฮ้ยกินคนเดียวเลยนะเค้กอ่ะ
หน่อย
ไหนเจ้าของงานมันเกิดไหนเอ้ย
เฮ้ ย
ใช่ของเล่นหรือเปล่า
ถ่ายวิดีโอโจถ่ายวิดีโอดิมีของเล่นหรือ
เดียวเลย
พี่ลองถ่าย
เปล่า
ถ่ายอยู่ของฟ้าไม่ชัด
ปู่มีของขวัญให้ด้วย
อ๋อมีของเล่นหรือเป้
โอ
นี่โน่ปู่มีของขวัญให้ด้วยอะ
ล่า
อัดเลย
อ่ะโอ้โดมถ่ายอยู่ไปเลยไป
นี่ของหนูนะ
ขอบคุณ
เลย
อะ
ครับก่อน ขอบคุณครับหรือยังก็ขอบคุณครับยกมือไหว้ปู่ก่อนเร็วๆ
ขอบคุณครับยัง
ครับ
เออ
อะไรอ่ะ
แต่มันไม่สนใจเลยอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ
นี่
เออ
โอ้กล่องลังมา
อะไรเนี่ย อะไรอยู่ข้างในเนี่ย
กล่องลังไง
เอ้า มีอะไรวะ
โอ้
ว้า
อะไร
วโอ
โอ้
แกะดิ
เฮ้ยกบกบ
โอ้โห โห ไม่สนอันนี้เลย
อะไรเนี่ย
แกะทีละอันดินุโน่โน่นี่อะไรเนี่ยนี่แกะทีละอันแกะก่อน
แกะแกะอ่ะแกะแกะอันนี้ก่อน
คืออะไรเนี่ยข้างใน
เอาเสร็จเดบิโป้ก่อนนมแล้ว
แกะ
แกะเลยให้น้องแกะเลย
แกะแกะอ่ะ
อ่ะแกะก่อน
แหม
อ่ะแกะ
อืม ชอบไหม ดูดิชอบไหมนี่ของพี่เบนนะ
อ่ะ อันนี้ของพี่เบน
นี่ของพี่เบนนะ
นี่ของพี่เบน
เพิ่งคนเล่น
โอ้
โอ้ยนะ
โห
คนเล่นไง
โอ้ โ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห
อ่ะวางไว้ก่อนนะแกะ
เฮ้ย
เอยอันนี้
อันใหม่นี่แกะกล่องใหญ่สุดแกะกล่องใหญ่สุดก่อน
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
อันนี้ของแม่ออย
นี่ของแม่ออยกับพ่อโจ
อันนี้ของ
เฮ้ย
นมลูกนมนม
โอ้ย
ดูก่อนข้างในคืออะไรแกะก่อน
อ่ะดูอันนี้อ่ะดูก่อนข้างในคืออะไรเนี่ย
ของพ่อ
ผมว่า
ของแม่ออยกับพ่อดูดินี่ดูก่อนดู
คืออะไรเนี่ย เอ้ย เจ็บไหมลูก
โอ้
โอ
โอเค
้
อะไรวะอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เกลือ
โอ้โห
เชื่อ
เกลือ
โอ้
นี่อันนี้ของพี่แอมมาของพี่แอม
นี่ของพี่แอมกับอาบอลนี่ของพี่แอมกับอาบอล
ก็มันจะแก่แล้ว
เออเดี๋ยวก่อนนี่
อะไรดิ
นี่แกะของพี่แอมกับอาบอลก่อน แกะซิเป็นยังไง
ไหนมันตีโน่เลย
อ่าอ่ะนู่นนี่
เดี๋ยวพี่ดู
นี่เนาะ
เนาะ
ก่อน อะไร
โอ้
อ๋
ยอีกแล้วเหรอ
ครับยัง
อ
นี่
ขอบคุณครับนี่
โน่โน่
โอ
นี่อันนี้ใหญ่สุด
้ย
ของพี่เบนของพี่
อันนี้ใหญ่เลย
อันนี้ใหญ่สุดดูสิ
เบน
อ่าแกะดูดิ
เอ้ ย
นะ
ดูดิ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
ใหญ่สุดอะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใหญ่อะ
โอ้
โอ้
ใหญ่จังเลย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยใหญ่จัง
โอ้ยโอ้โอ้เฮ้ยครับยายยังขอบคุณครับขอบครับยังก่อน
โห ขอบคุณครับย่าก่อน นู่น
ครับ
ขอบพี่ขอบคุณครับพี่บอลก่อน
คร
พี่บอัลด้วยไอพี่แอมด้วยข้างหลังนี่
บ
กินครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยสนใจแล้ว
ปูละปู
โอ้โ
ใจแล้ว
ละปูครับ
ห
อ้าวโหไม่สนเลย
โอ้โห
อ่ะแล้วขนมล่ะจิโน่ขนมล่ะ
ไหนซองปูแกะนี่ซองปูนะ
เออสองกูล่ะ
ซองปูอยู่ไหน
ยาต้องโปร
แกนี้ก่อน
หายแล้วนี่
อ่า
นี่
ยี่สิบ
ไหนปู่ให้เท่าไหร่ดูสิ
ไอ้จอ
เอ อ
โอ้
มา
หนึ่งลง
โอ้
โอ้
ปู่ให้ตังค์ด้วยโอ้
โอ้โห
ปู่ให้ตังค์ด้วย
แกหน่อย
แกหน่อย
ไม่สนใจเลย
มันไม่สนเลยมันนี่ประโยชน์ที่สุด
โอ้โห ดีใจไหม
พี่หมวยรีบกินขนมอะไรมาหยิบเร็ว
โอ้โหพี่ลงทุนซื้อแม็กโฟงเลยนะ
เออเหมือนเรียกมันเกิดหนูนะตรงนั้น
แกะเลยพี่เบน
มันเกิดหนูวันไหนเนี่ย
แกหน่อยพี่เบน
แกะเหรอจะเล่นเลยเหรอ
ไอ้ บักซีโน่ดีใจแล้วบักซีโน่อ่ะ
โอ้โห ชุดชุดสวยเลยเนี่ยโน่โน่
ว้าวเล่นจริงๆ
โน่ชุดขยี้ใบด้วยเนี่ย โน่โอ้โห ชุดหล่อด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ล็อกรถพี่พัดล็อกรถยัง
ไม่สนใจเลยครับ
โอเค พอแล้ว